สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 11 กรกฎาคม ช่วงนี้ฟุตบอลทีมชาติกำลังอยู่ในช่วงพักการแข่งขัน เพื่อรอเล่นรอบชิงชนะเลิศในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แต่คืนนี้ก็ยังมีฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกตรงทำการแข่งขันจึงคัดกันไม่2คู่เหมือนเดิม หากชอบกันตามกันมาแต่ได้เห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดแรก เชอร์ริฟตัวแทนจากมอลโดวาเจอกับซีร่า FK ตัวแทนจากอาเซอร์ไบจานโดยคู่นี้เชอร์ริฟต่อ 1 ลูก ส่วนในประวัติศาสตร์คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยสักครั้งเดียว ส่วน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของเชอร์ริฟชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3แฮนดิแคปเปิดมา 1 ครั้งเสีย 1 ครั้งและจบสกอร์สูง 6 ครั้ง ส่วนด้านซีร่า FK 10 เกมหลังสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3แฮนดิแคปเปิดราคา 7 ครั้งเข้าวิน 2 เสมอ 2 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง คู่นี้ต้องบอกว่าชื่อชั้นของทางเชอร์ริฟนั้นดูดีกว่าทีมเยือนเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือทีมที่เคยหลุดไปเล่นในรายการใหญ่ยุโรปมาแล้วแทบทุกปี อีกทั้งผลงานในบ้านก็จะเป็นเครื่องหมายการค้าโดยชนะไปถึง 4 จาก 5 เกมหลังสุดแถมไม่แพ้ใครมา 9 เกมรวด อีกทั้งทีมเยือนแทบไม่มีประสบการณ์ในการเล่นรายการนี้เลย ฉะนั้นดูแล้วเกมนี้ไม่น่าจะใช่งานยากของทางฝั่งเจ้าบ้านมากนะ เพราะฉะนั้นขออยู่ต่อทางฝั่งเชอร์ริฟดีกว่า ฟันธงเชอร์ริฟเอาชนะซีร่า FK 2-0 ไปกันที่อีกคู่เวลา 1:30 ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดแรก วิสลาคาคอฟตัวแทนจากโปแลนด์เจอกับลาปีตัวแทนจากโคโซโว โดยคู่นี้วิสลาคาคอฟต่อครึ่งลูก ส่วนประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยสักครั้งเดียว ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของวิสลาคาคอฟชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ 4 เข้าวิน 3 เสมอ 1 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนทางด้านทีมเยือนลาปี 10 เกมหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 10 เกมหลังสุดไม่มีการเปิดแฮนดิแคปอัตราต่อรองและจบสกอร์สูง 3 ครั้ง คู่นี้วิสลาคาคอฟตัวแทนจากโปแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับลาปีตัวแทนจากโคโซโวที่ไม่เคยลงเล่นรายการนี้เลยสักครั้งเดียวเรทราคาเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ทางฝั่งต่อดีกว่าเพราะวิสลาคาคอฟได้เปรียบที่เล่นในบ้านและพวกเขาเป็นทีมที่มีประสบการณ์บนเวทีนี้สูงมากๆขุมกำลังก็เกรดดีกว่าทีมเยือนดังนั้นแมตช์นี้มองว่าวิสลาดีกว่าน่าจะเปิดบ้านไล่เบี้ยวชนะทีมเยือนไปได้ฟันธงวิสลาคาคอฟเปิดบ้านชนะลาปี2-1และนี่คือวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 11 กรกฎาคมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ